ความแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตประจำวันของสองตำนานนี้ จะทำให้สมองคุณระเบิด ได้เลยแพ้ทั้งสองตัวยันเช้าตื่นตอนหกโมงแต่ในขณะที่ Ronaldo ดื่มน้ำผสมอิเล็กโทรไลต์ทันทีเพราะแม้แต่การเติมน้ำให้ร่างกายยังถูกคำนวณไว้แล้ว Messi ก็ตรงดิ่งไปเล่นโยคะกับยืดเส้นเบาๆเพื่อปลุกให้ร่างกายตื่นแบบธรรมชาติแล้ว ตรงนี้แหละที่เริ่มน่าสนใจ Ronaldo ลงซ้อมหนักเซตแรกก่อนที่คนส่วนใหญ่จะลืมตาด้วยซ้ำคาร์ดิโอซ้อมความเข้มข้นสูงแล้ว Messi ละไอโบยอมรอถึงทีหลังแล้วไปเน้นฝึกความคล่องตัวกับ skill แทนที่จะใช้พลังดิบ Ronaldo ซ้อมเพื่อความแข็งแรงและความระเบิดพลัง Messi ซ้อมเพื่อความสมดุลและความแม่นยำ Ronaldo กินมื้อเล็กๆหกมื้อทั้งวันคำนวณแป๊บเพื่อการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ Messi เอาแบบง่ายๆด้วยมื้อเบาๆกับของกินเล่นระหว่าง session ซ้อมแต่ว่าความต่างที่บ้าแบบสุดๆคืออะไร การนอน Ronaldo งีบได้มากถึง ห้า รอบต่อวัน ห้า แต่ละรอบยาว เก้าสิบ นาทีผู้ชายคนนี้นอนเยอะกว่าเด็กทารกส่วนใหญ่ซะอีก Messi งีบรอบเดียวตอนบ่ายแล้วถือว่าจบวัน Ronaldo ใช้เงิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์ทุกปีไปกับโปรแกรมฟิตเนสของเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำอัดลมไม่มีมื้อโกงส่วน Messi เขาก็แค่กินข้าวเย็นกับครอบครัวแล้วเข้านอนตอนสามทุ่มเหมือน